ขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะผมก้าซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับเราจะมาทำการบินฉลอง 10ผู้ติดตามกินยาแป๊บ
เช้าวันรุ่ง
ช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ในเช้าวันนั้นหน่อยวันที่ 7 มิถุนายน
ไปกันเลยเราจะบินกับน้องไก่ให้ทุกคนนะ
เราเดินทางไปทั้งคืน
เราจะทำการบินกับน้องไก่
ตะวันตกคืออยู่ตรงชายแดน 50 กิโล
เราจะใช้ปีกอีเลต้า เราใช้ปีกอีเลต้าเราจะบินกับน้องไก่ครับ
มันเป็นการเดินทางที่ไกลมาก ปกติเราจะขึ้นรถ SUV 2คัน
เราจะเป็นคนที่เราจะมาบินกับ
หรืออาจจะมีรถ Black Hawk
น้องไก่ครับ
ดังนั้น
เราต้องมาบินกับน้องไก่ทุกคนนะ
ผมจึงประหลาดใจตอนที่เธอบอกให้นำอุปกรณ์หนักไปด้วย
ซึ่งเราจะใช้น้องไก่ในการผูกเชือกเอาไว้
อุปกรณ์แบบไหน
ไม่ชี้ผมเลยนะ
แล้วเราก็จะทำการบินกับน้องไก่ทุกคนนะน้องไก่ เราจะมาบินไปด้วยกัน
พวกเขา
เธอมีฉันเป็นเพื่อน
จุดเก็บตู้คอนเทนเนอร์
ขอบคุณทุกคนนะสำหรับผู้ติดตามขอบคุณแต่ทุกคนที่คอย กดใจ ซึ่งวิดีโอนี้ของผมนั้น
มีแต่ศพ
ก็ขอกราบขอบคุณ
ล้วนเป็น
ทุกคนด้วยนะที่ติดตามผมมาทั้ง10คนนะ ซึ่งนี่ก็คือแมปของน้องผมเอง น้องเปรมนะน้องเปรม
ผู้ชาย ผู้หญิง
ซึ่งผมก็ให้เขาเล่นไม่ใช่น้องแท้ๆผมนะ
มีใครบ่งชี้ไหมว่าพวกเขาตายยังไง
คือ ผมบอกว่าน้องผมถ่ายไปแล้วแต่ว่าน้องคนนี้เป็น
ไม่ตอนแรกไม่รู้
ลูกของเพื่อนบ้านผม
อย่างน้อยเราก็ยังไม่รู้
ที่เคยมาดูแลยายในช่วงเวลาชีวิตสุดท้าย
แล้วเราก็เริ่มสังเกตเห็นว่าแต่ละศพมีรอยแผลที่หน้าอกและข้อมือ
ซึ่ง
กลายเป็นว่าพวกเขาเป็นเหยื่อการทดลองทางการแพทย์
ทุกคนครับ เราก็จะบอกกันว่า
คุณพอจะบอกได้ไหมว่ามีศพอยู่ประมาณเท่าไหร่
เราก็จะพูดกันว่า
ประมาณ 70คน
ซึ่งตอนเนี้ยเปรมเขาได้สร้างภาพไว้แบบ
เราขุดหลุมเท่าครึ่งหนึ่งของสนามฟุตบอลแล้วเผาและฝังศพ
เยอะมากเยอะแบบ เยอะทุกคนนะ
ทีละศพ
นี่คือ
ทั้งหมด70ศพ
ทั้งหมดถูกฝังในหลุมเดียวเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเมนูทุกคนนะ เราจะทำการ กินนม
ใช่
มิลคือเดี๋ยวเราก็ทำการปล่อยน้องไก่กลายเป็นอิสระ
พวกเขาเตรียมพวกเราถึงข้อตกลงที่จะเก็บเป็นความลับและ
ตูดใครวะเนี่ย
เราก็จะทำการ
บอกพวกเราว่าเราแต่ละคนจะได้โบนัสพิเศษ
ปล่อยน้องไก่ให้กลายเป็นอิสระ
ตูดใครโบ๊ะโบ๊ะ
คนละ 50,000 เหรียญ
นี่น้องไก่
ผมเคยไปรบในอิรัก ผม เคยเห็นเรื่องแย่
มาเป็นอิสระซะนะ
ๆผมไม่เคยเซ็นสัญญาทำงานเพื่อเผารถที่เต็มไปด้วยศพพลเรือน
ทำบุญทำทาน
นั่นคงเป็นเรื่องที่ผมคง
บายไปได้แล้ว
ไม่มีวันลืมได้ตลอดชีวิต
บา
คุณทำงานให้ Red Mountain นานแค่ไหน
ย ซึ่งนี่ทุกคนนะทุกคนจะสงสัยว่า อะไรเดี๋ยวปรับเป็นหน้าจอปกติแป๊บ ทุกคนเห็นมันบั๊กแบบนั้นใช่ไหมพอมีวิธีแก้ให้อย่างตรงนี้แล้วนี่มันจะมีปุ่มเหมือนเดิมให้แล้วก็จะสามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วผมเคยแก้มันได้นะทุกคนนะอย่างนี้แล้วก็ทำการกดอย่างนี้ นี่ครับทุกคนคือสำนักพญายมบาล นะทุกคนนะ พญายมบาลจากนรกนั่นแหละ นี่ทุกคนพญายมบาล ยมบาลของเราซึ่งข้างบนนี้ก็จะมีพระอยู่นะทุกคนนะแต่เป็นเขาไม่สร้างกันหักทองแดง นี่เอลตาเบ็ดของเรานี่คือเอลตาเบ็ด เอาตาเบ็ด เอาตาเบ็ด นี่ทุกคนอุ้ยเดินเดิน Is it a not Buddha? It a what? เออมันไม่รู้ว่ามันคือบุดดาหรือเปล่า นี่ ทศกัณฐ์หรือเปล่าไม่รู้แต่เหมือนเป็นยักษ์ขาวนะ มองดีๆก็ One Piece เนาะมีอยู่จริงนี่มันหนวดขาวชัดๆอันนี้ก็พระนารายณ์ อันนี้ก็ ยักษ์อะไรหุ่นผันนี่แหละอันนั้นก็ ตัวอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกใครสร้างก็ไม่รู้ อันนี้ก็ยักษ์อะไรอย่างๆนี่แหละแต่ผมจำไม่ได้ อันนี้ทุกคนนะ ยักษ์ทศกัณฐ์มั้งอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้มั้งอันนี้ก็หนวดขาวอีกแล้วมั้งอันนี้ก็เอสมาลาคีมั้งอันนั้นก็ตัวผมเองที่ได้ระเบิดไปเรียบร้อยเนื่องจากน้องเปรมได้ทำการตู้ม แต่เป็นโก้ครันช์และนี่ก็น่าจะยักษ์ทศกัณฐ์มันเป็นยักษ์ทศกัณฐ์เองและนี่ก็คือ พระของเราที่ผมได้สร้างไว้ ก็คือพระพุทธเจ้าบุตดาอะไรอย่าคิดบุตดาอย่างนั้นนี่อันนี้พระศิวะหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะพระศิวะ อันนี้ขาของเทพซึ่งผมสร้างไว้เสร็จ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้นะทุกคนนะ มันพระกำลังเทศอยู่เลยอันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ยักษ์แดงนะทุกคนนะยักษ์แดงอันนี้ยักษ์อะไรก็ไม่รู้ยักษ์คิ้วมั้ง
ยักคิ้วมั้ง
<laughs> อันนี้ยักษ์อะไรก็ไม่รู้ยักษ์อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เป็นการไปถามไปมันกันไม่รู้ ผมไม่รู้มันคืออะไรผมก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือพระอันนี้คือไอ้นี่ วัดโอ้โห ดูหัวดิหัวนี่ทองมาแต่ไกลเลย อารามนี่คืออารามใช่ไหม นี่คือแบบเราซ่อนตัวใช่ไหม ส่งใช่ไหมเราแบบเราจะส่งเดี๋ยวดูนะ นั่น อารามเดี๋ยวแป๊บนึงขอทำมุกแป๊บ มุกอนิเมะคือตัวจูจูไซเคนจูจูไคเซนไคเซน ดู นี่ดูนะ กางอาณาเขต อาราม ส่ง ซ่อน มาร รวมกันแล้วเป็น กางอาณาเขตอารามส่งซ่อนมา มันก็คล้ายๆกับลูม เซมเกอร์โบรเตอร์แล้วก็มี ท่านอีกองหนึ่งองค์สุดท้ายซึ่งทุกคน อย่าคิดว่า อย่าคิดว่าอันนั้นนะ อย่าคิด Record of คือแต่เล็กนะล็อก ผมจะให้ดูนิดหน่อย บนท้องฟ้าไม่รู้อะไร นอกจากโลกของใจนะอ๋อโดเรมอน นี่ทุกคนพระพุทธเจ้า ตึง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  ตูดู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 ตูตูดูดูเดียวปั๊บปั๊บเปียวนมตั้งปั๊บเปียวนมโอ้ ปั๊บปั๊บเปียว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 ปั๊บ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 เปียว เปียวเปียวเปียวปั๊บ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 เปียว ตุ้งตุ้งจิ้งตุ้งจิ้งตุ้งแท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 ง นี่ผมจะมาทำการตกแต่งนะทุกคนนะขอเวลาสักประมาณขอเวลาอีกไม่นานนะทุกคนนะผมก็จะสร้างเสร็จแล้ว นี่คือที่ที่แบบพระพุทธเจ้าได้พำนักพิมพ์100 ล้านปีผ่านไปและนี่ก็คือที่ที่พระพุทธเจ้ากำลัง ได้ทำการนั่งสมาธิเพื่อทำการโปรดสัตว์นรกอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันไม่เหมือนนั่งสมาธิเลยอะ ไปสร้างอะไรก็ช่วยมาคอมเมนต์พี่กันเลยนะเป้มุสาติดตามพี่กันใน YouTube นะ แทนที่จะมาช่วยบอกกันนะว่ามันคืออะไรแต่ละองค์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 ละท่านละทองละอาปะละ สร้างมาแค่นี้แหละก็สำหรับคลิปนี้นะคนนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามมาถึง ช่วยติดตามมาถึง ทุกคนที่ช่วยติดตาม ผมมาถึง
ผมไม่อยากตาย
ถึง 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 ถึง
ฉันเสียใจ
ถึง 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 ถึง10ผู้ติดตามมาทุกคนนะขอบคุณมากเลยสำหรับทุกคนที่มาช่วยกันติดตามจนตอนนี้11แล้วนะ ซึ่งคลิปพวกคลิปแบบ TikTok เนี่ยผมจะ ทิ้งชื่อไว้ให้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ไปติดตามกันด้วยนะ